สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการปิดกั้นไม่ให้ใครโทรเข้ามาใน ไลน์ ของเราได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าบุคคลอื่นก็ตามค่ะ อ่า ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากอย่างแรกเพื่อนๆเข้ามาที่แอป ไลน์ เลยนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ อยู่ที่หน้าหลักตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้มาที่รูปฟันเฟืองนะคะ ที่เป็นการตั้งค่านะคะ มาอยู่หน้านี้ใช่ไหมคะ ให้เลื่อนลงมานะคะ จะเจอคำว่าโทรตรงนี้ค่ะ ให้เลือกตรงนี้เลยนะคะ อ่า เพื่อนๆจะสังเกตตรงนี้นะคะ อนุญาตให้โทรเข้า ปิดใช้งานหากไม่ต้องการรับสายโทรเข้า และปิดการแจ้งเตือนเมื่อมีสายที่ไม่ได้รับ ตรงนี้เราเปิดไว้ใช่ไหมคะ ก็ให้เรามาติ๊กออกก็จะเป็นเป็นการปิดอนุญาตให้โทรเข้าอะค่ะ เท่านี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าใครก็ตามค่ะ โทรเข้าในไลน์ของเราก็จะไม่สามารถโทรเข้าอะค่ะ แล้วก็จะไม่มีการแจ้งเตือนด้วย จะเป็นการปิดการใช้งานแล้วก็ปิดการแจ้งเตือน การโทรเข้ามานะคะ หากว่าเพื่อนๆเปลี่ยนใจต้องการที่จะให้มีการโทรเข้าแล้วก็เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวไปที่หน้าหลักก่อนนะคะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าหลักก็มาที่รูปฟันเฟืองนะคะ แล้วก็มาหาคำว่าโทร ตรงนี้นะคะ อ่าแล้วก็มาที่เดิมนะคะ อนุญาตให้โทรเข้าก็มาติ๊กเขียว เป็นการเปิดการใช้งานนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการเปิดและปิดการอนุญาตให้โทรเข้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเรา หรือว่าบุคคลใดก็ตามค่ะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช anel เราด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ สวัสดีค่ะ